นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเฮาตัวหนึ่งครับเป็นสดิ้งอบ ปกติเฮาสิมีก็สิมีขั่วมีอบมีทอดนะครับ ของเฮาเป็นฮีโร่ฟาร์มนะครับชื่อตั้ง ฮีโร่ฟาร์มครับ ปกติก็เพราะว่าจิ้งหรีดนั้นเป็น สัตว์อินทรีย์ ที่มียาฆ่าแมลงบ่ได้เลย
อืม
มาปุ๊บเนี่ยตาย
อืม
แม้แต่ว่า ยาฉีดยุงนี่แฮ่งใกล้บ่ได้เลยครับยาฉีดยุงยาฆ่ายุงยาหยังเนี่ย
อืม ครับ sensitive เลยเหรอโอ้ครับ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 
บ่ได้เลยเพราะว่าสารเคมีทั้งหลาย
เคมี อืม
ครับ
ครับ
ผักเอามาให้กิน นี่ก็บ่ได้
อ่า
ต้องเป็นผักอินทรีย์เป็นผักที่ค่อนข้างสะอาดเพราะนั้นถึงสิอยู่ได้
อืม
ของเฮาตอนนี้ก็ผลิตภัณฑ์ของเฮาก็มีตอนนี้ก็สิมี1อบขั่ว ทอด
อืม
ครับ
ครับ
แต่นี่หยังก็ติดต่อได้เด้อครับ
ครับสนใจติดต่อศึกษาหม้องใดครับ
สิได้ สนใจติดต่อได้อยู่ฮีโร่ฟาร์มเลยครับ
นี่เราฟัง
ไลน์ ID ฮีโร่2548หรือเบอร์โทร 0842615655
แบ่งปันความรู้
อ่า
ครับมาแบ่งปันความรู้กันจังสิได้ ไปจังสิบ่ต้องมาเริ่มหนึ่งใหม่นะครับมาคุยกันเลยบ่ปิดบ่บังอยู่แล้ว ให้ได้เบิดซุแนวเพราะว่าเฮาแบบ หาเงินซอยกันดีกว่าบ่ต้องไปเป็นลูกน้องเขามาเป็นเฒ่าแก่เจ้าของ
ครับ อืม ครับผม
ครับเป็นลูกน้องเขามาโดนเราเฮ็ดให้เขารวยมาหลายแล้ว รวยเจ้าของโลด
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ห่วยคืองามแท้ตัวขาวๆกล้องเบิดค่าลงค่าเล็กนะครับค่า ค่าเฮ็ดบ่อนี่2,000ว่า ค่าครัว2,000
บ่อเล็กขาบ่อไม้ก็สิประมาณ
มันอยู่ผู้เดียวได้บ่
มีสารเคมีบ่ได้
ต้องเว้าอินทรีย์
แปรรูปเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปส่งสดครับ
ครับ ทั้งสองอย่างเลย
อ่า
ถ้าแปรรูปเนี่ยเขาก็สิเป็นพวกสิทอดสิอบหยังก็แล้วแต่
ครับอันพี่น้องคือ พันธุ์นี่กับพันธุ์แคะนี่หน่อยอ่ะ
มันตามปกติสิอยู่7สายพันธุ์
อ่า
7 สายพันธุ์
ครับ
ปกติว่าแต่บ้านเฮาสิกินนี่อยู่ที่นี่สิเป็น2สายพันธุ์ร่วมกันทองดำกับทองแดง
ครับ ครับ
แล้วก็สดิ้ง
ครับ
บ้านเฮาเอิ้นสดิ้งก็คือจิ้งหรีดจิ้งหรีดบ้าน
ครับ ครับ
ตัวสีขาวๆน้อยๆนั่นคือพันธุ์หนึ่งแล้วที่นี่ก็สิมีพวกจิ้งโกง
ครับ ครับ
อีกพวกนึงแล้วก็สิมี
เออ
จิโปมจิโปมบางคนอาจสิซับซ้อนกับจิโปมกับจิ้งโกงเนี่ยมัน
เออ ครับ
อันเดียวกันแต่ว่า
โอ้
มันสิถ้าจิ้งโกงคือภาษาไทยเนี่ยคือคล้ายๆจิ้งหรีดตัวสีดำๆเนี่ย
ครับ
แต่ขามันสิ ยาวกว่าสิแข็งกว่าตัวสีใหญ่กว่าคล้ายๆจิโปมบ้านเฮา
อา ครับ
อีกตัวนึงก็คือจิโปมบ้านเฮาเนี่ยตัวขาวๆเนี่ย
บัก บักกี้ล้ออันว่ะ
ตัวใหญ่ๆเลยขุดเอาขุดเอาน่ะ
บ้านเฮาเอิ้นบักกี้ล้อ โอ้
ตัวซ้ำโปมือเนี่ย
ครับครับ
แต่ตัวนั้นมันเลี้ยงบ่ได้เพราะว่ามันกัดกันมันมีอาณาเขตของมันเป็นสาย
อืม มันกินกัน
นะ มันเป็นสายพันธุ์นักล่าของมันอยู่
โอ้ ครับ ครับ
ระยะประมาณห่างเมตรต่อเมตรนี่ละ
ครับ
เขตเพราะว่าจะสั่นมันก็เลยเลี้ยงในบ่อบ่ได้
ครับ
พันธุ์เลี้ยงบ่ได้แต่ว่าโตใหญ่เขาซื้อเป็นโต
อืม
ล่าม
เลยนะ
ครับ
ต้องตั้งชื่อเล่าซะก่อนว่าเป็นหยัง
อา
โหน่งจิ้งหรีดหรือโหน่งหยัง
ของเขามาทั้งในมันสิเห็นมองเห็นมุมงาม ว่าตัวนี้ไอ้เนื้อบัง อาทิตย์ สดิ้งมีความอายุมันสียาวกว่าแบบจิ้งหรีดแต่ข้อดีของมันคือมันอดทน
อืม
ตกในจังไรก็เพิ่งจับเลย
บ่ถือบ่คง
ข้อดีมันอดทน
อา
สดิ้งนี่นะพวกที่เขาเรียกกันตัวน้อยๆ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ พามาหม่องสำคัญอีกหม่องหนึ่งของการเฮ็ด อาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจแรงๆก็ขอ พบกับ น้าโหน่งนะครับน้าโหน่งนี่ประวัติเพิ่นนี่คือเป็นวิศวกรด้านโลหะ ด้านโลขึ้นรูปโลหะนะครับเพิ่นก็เฮ็ดหยังมาหลายอย่างตอนนี้เพิ่นมาค้นพบว่าการเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยจนประสบความสำเร็จ
เป็นรูปโลหะ
เสียเพิ่นมาเว้าสู่ฟังว่ามันเป็นจั่งใดมันคือสำเร็จมันต้นทุนเท่าใดขายได้จั่งใดแหน่ขอเชิญน้าโหน่งเลยครับ
จิ้งหรีดมันเป็นอย่างที่ว่าเป็นอาหารของ อนาคตนะครับคือว่า
โปรตีนหลาย
โปรตีนหลายครับจิ้งหรีด
โปรตีนหลาย
4โตแคลเซียมเท่ากับนมแก้วหนึ่ง
อ
โอ้
เป็นชัดืเจนเลยครับมีการพิสูจน์มาแล้ว
ม
เลี้ยงจั่งใดครับทีนี้
วิธีการเลี้ยงครับก็ มันก็มีเลี้ยงเขาก็ใส่หัวอาหารนะครับหัวมันเดี๋ยวคู่มือเนี่ยเขาเป็นแบบอาหารจิ้งหรีดมาแล้วสำเร็จรูป
โอ
แบบนี้ค้รับ
กระสอบเท่าใดเนาะครับเนาะ
กระสอบ450ครับกระสอบก็450
กระสอบหนึ่งใส่ได้จั่งใดเนี่ยเบิด
กระสอบหนึ่งจนกระสิใส่ช่วงมันสิกินหลายช่วงโตมันใหญ่ครับโตน้อยๆว่าค่อยกินหลายแต่ว่าพอเริ่มใหญ่เริ่มสิจับนี่มีพร้อมจับแล้วครับ
อืม
พวกนี้ก็สิอยู่ประมาณ สิกินหลายเกือบมื้อละ2 โลกว่า
บ่ขนาดนี้ คือกระสอบเดียวก็พอบ่ครับ
ครับกระสอบเดียวพอครับอยู่
จักมื้อมันสิได้เก็บขายได้ครับจั่งใด
ถ้าเขาให้อาหาร แน่นๆอาจจะ30 มื้อ
30 มื้อ
มี 30 มื้อถึง45 มื้อ ครับนี่พร้อมเก็บ
บ่ขนาดนี้ได้จักกิโลครับนี่
ถ้าความหนาแน่นขนาดนี้นะครับสิอยู่ประมาณ20 กิโลครับ
อ
20กิโล
20 กิโล
ืม
เอาไปขายได้กิโลจักบาทเนาะ
ตอนนี้สิอยู่ ขายได้150 บาทต่อกิโลครับโดยประกันครับโดย
โอ้
อืม
ทั่วไป
โอ้150บาท20กิโลมันจักบาทเนาะนี่หลายเติบเด้นี่
ช่วง ถ้าช่วงหน้าหนาวนะครับสิอยู่ราคาอยู่ขึ้น200กว่านี้ครับเพราะว่าจังหวะนั้นมันสิเลี้ยงยากเพราะมันสิ
อืม
200 ก็จะเป็น
เริ่ม
4,000 บาท ขายได้ 4,000 บาทบ่เดียวลงทุนเท่าใดเนี่ยครับนี่
ครับผม ตัวบ่อนี่ผมเคยใส่บ่อใหม่มันสิประมาณ500-600
อ๋อถ้าบ่ไม้หา600ถ้าแบบนี้งามๆนี่เฮ็ดจักบาทประมาณ
ครับแต่ แบบโครงสร้างเล็กนี่ผมสิประมาณ2,000ครับ
2,000รอบเดียวขึ้นทุน
2,000 ครับ2,000
รอบเดียวขึ้นทุน30มื้อก็ได้แล้ว
ครับ
30มื้อก็ได้แล้ว
ผมเคยเฮ็ดได้หลายสูงสุดตอนนั้นมัน40 กว่าโล
40กว่าโล
บ่อไม้มันหัก
อ๋อบ่อใหม่มันหาคนน้ำหนักมันหลาย
ครับ ไม้จ่อยมันเป็นไม้จ่อยนะครับพอรับโหลดหลายๆแล้วมัน
อ๋อ
แขกมันหักมันแตก
โอ
ก็เลยเป้ลี่ยนมาเป็นบ่อเหล็ก วงจรชีวิต
อันนี้มันเกาะอันนี้มันคือกินน้ำหรือหยังนี่
ไม่กินน้ำครับตัวนี้ไม่กินน้ำ
อ๋ออันนี้ไม่กินน้ำเด้อนี่เด้อนี่กินน้ำวิธีการมันสิดูดเอาเนาะ
วิธีการกินน้ำมัน ดูดเอาครับเพคือจังใส่ตะเกียงนี่ครับมันก็ขึ้นมาดูดเอา
อ๋อให้มันซึมขึ้นมา
อ๋อ
ครับขึ้นมาดูดขึ้นมาดูดขึ้นมาเพราะว่าเขาเคยใส่แบบถาดน้ำหรือแบบที่ให้น้ำใกล้สินะมัน
อ๋อ ถ้า
ตอนนี้ว่า
อ๋ออันนี้กันมดบ่
กันมดกันปลวกครับ
กันมดเนาะ อันนี้กันมดอ๋อ
กันมด กัน ศัตรูมันขึ้นมากิน
ก็คือในนี่ลงทุนประมาณ2,000ที่แรก
ครับ 2,000พอ
คันไผ มีของวัสดุเจ้าของก็ประหยัดไป
แมนครับแมนแท้เป็นสร้างเก่านี่เฮ็ดเองได้เลย
ให้ เฮ็ดเองได้เลย
ยุคแรกๆยุคแรกๆที่เขาเลี้ยงกันเขาใส่บอ
อ๋อ
อืม
ไอ้บอถังไอ้ถังทอซีเมนต์นะครับ
อืม
ครับ
เขาใส่แบบนั้น
คือลงทุนถ้าแบบนี้ประมาณสัก2,000 30มื้อก็ได้ประมาณสัก20กิโลกิโลละตั้งแต่150ฮอด 200มันคือเงินมาทุกเดือน
ครับ ครับ นี่เขาเลี้ยงเขาบ่ได้เลี้ยงบ่อเดียวเด้
อืม อ
เออนี่บ่
แม่นบ่ล่ะ
เพิ่นมีหลายเนาะมีหลายเนาะ
ืม อืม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 
เวลาเขาเลี้ยงแต่ตอนนี้มีอยู่14บ่อครับ
ตอนนี้มีจักบ่อแล้วครับตอนนี้ 14บ่อแสดงว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ก็200กว่ากิโล โอ้ยคูณ200ก็ได้หลายเติบเนาะครับเดือนเดียวเด้เนี่ย
ต่อทุน
อันนี้แค่ช่วงเพิ่นเริ่มประสบความสำเร็จเนาะครับประมาณโอ้หลายหมื่นได้เดือนหนึ่งเนี่ย
อืม
หลายหมื่นเดือนหนึ่ง3-4หมื่น
อ่า
3-4หมื่นโอ้คุ้มคุ้มคุ้ม
เข้า กินน้ำ
มันคือบ่บินหนีครับเนี่ย
โดยธรรมชาติอยู่ดีมันเขา สัญชาตญาณปลาเขาก็สิเริ่มหายไปเพราะเขากินหัวอาหารนะครับ
อ๋อ โอเคโอเค
ถ้าเกิดว่า ให้ นี่เป็นทริคสำคัญในกันนะครับแต่ว่าให้กินผักหลายเนี่ยเขาก็สิเริ่มมีปีกเริ่มกระโดดเริ่มบิน
อื
อ๋อกินผักหลายกับบิน
ม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเบิ่งว่าสิให้เพิ่นอยู่โดยบ่ปิดแบบนี้ก็ต้องให้หัวอาหาร
ถ้าหัวอาหารเนี่ยมันก็สิได้อาหารค่อนข้างจะครบ
ก็มีค่าใช้จ่ายในจักหน่อยครับ
ครับแม่นครับถ้าว่าถ้าแบบแต่บ้านเราอยาก save เงินเรื่องต้นทุนเรื่องค่าอาหารลงไป450อะพออยากจ่ายแล้วเอาใบมอนมาให้กินใบ
เอาใบหมอกใบหมอก แต่ก็ต้องปิดไว้
หญ้าใบหยังปิดไว้ครับ
อ๋อมันก็มีอันนี้ของมันโอ้ดีดี
อืม
อันนี้เฮ็ดมาจักปีแล้วครับเนาะ
ตอนนี้ผมเริ่มมาปีกว่าๆ
โอ้ปีกว่าๆเพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งประสบความสำเร็จในการเลี้ยงจิ้งหรีดอยู่กลางเมืองอุบลเลยนะครับหัวสนามบินอุบลเนาะ
อืม
น้าโหน่งขอบคุณหลายๆเลยครับน้าโหน่งมื้อนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม มาแบ่งปันความรู้กันจังสิได้ จังสิบ่ต้องมาเริ่มหนึ่งใหม่นะครับมาคุยกันเลยบ่ปิดบ่บังอยู่แล้ว ให้ได้เบิดซุแนวเพราะว่าเฮาแบบ มาหาเงินซอยกันดีกว่าบ่ต้องไปเป็นลูกน้องเขามาเป็นเฒ่าแก่เจ้าของ
ข้าว อืม ครับผม
ครับเป็นลูกน้องเขามาโดนแล้วเฮ็ดให้เขารวยมาหลายแล้ว รวยเจ้าของโลด
อ่า ครับผมขอบคุณครับ
ครับ